สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนหนองจอกนะคะ ต้องหลังนี้เลยค่ะ หมู่บ้านกิตติชัยวิลล่า 2 นะคะ อยู่มิตรไมตรี 8/3 คูซ้ายนะคะ หลังนี้นะคะอยู่ที่ 16 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ รีโนเวทให้ใหม่พร้อมอยู่นะคะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ เราก็ตกแต่ง built-in ให้สวยงามทันสมัยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเราก็แถมให้ฟรีไปเลยค่ะ ในส่วนของพื้นกระเบื้องเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ หลังนี้ฟรีโอน ฟรียื่นกู้ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็สามารถเปิดหน้าต่างระบายอากาศได้ดีนะคะ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของชั้นบนก็จะเป็นห้องนอน 2 ห้องนะคะ หลังนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,650,000 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ